สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Man freediver ไม่ได้ทำ YouTube กันซะนานเลย อ่ะ มา วันนี้มาอัปเดต dive site แบบสุดเหวี่ยงกันหน่อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เมืองชิระ ถ้าจำชื่อเมืองไม่ผิดนะ อยู่ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ใกล้ๆกับรัสเซียเลยครับ วันนี้เราจะมาดำอะไร ต้องติดตามครับ เซอร์ไพรส์สุดๆ วันนี้เราเช่ารถกันมา มากันเจ็ดคน นี่เป็นรถนิสสัน ฟึบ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 ให้ดูให้ดู ขับดีนะรุ่นนี้จุคนได้เพียบเลย แล้วก็เซเลน่าเข้าไทยแล้ว ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านมั้งรุ่นนี้ นี่ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมข้างหน้าคืออะไร น้ำแข็ง วันนี้เราจะมา icediving กันที่ประเทศญี่ปุ่น นี่ครับคือน้ำแข็ง โอ้ อุณหภูมิก็ ตอนนี้ผมมาช่วงกุมภานะ อุณหภูมิก็จะติดลบประมาณ สองถึงสาม กลางวัน แล้วก็กลางคืนก็จะติดลบประมาณ ห้าหก เดี๋ยวไปดูกัน ไปครับ อ่า เช้าแล้วเรานัดทีมไว้ประมาณ สิบโมงเช้า เดี๋ยวเราตามไปดู dive site นี้กันเลยว่ามันโหดขนาดไหน ผมบอกเลยว่าเป็น ต้องบอกว่าเป็นคนไทยกลุ่มแรกนะ ที่มาดำ icediving แบบนี้ เป็นดำแบบ freedive นะ แล้วก็เห็น requirement เขาบอกว่าต้องเป็นเลเวลสามขึ้นไปนะ ถึงจะดำได้เรามาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า dive site นี้ ดูหิมะเพียบ เห็นไหม ว้าว นี่แก๊งเพื่อนๆ ที่จะไปดำด้วยกันวันนี้ นี่ครับ ฟรีไดวิ่งญี่ปุ่น โอ้ ไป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 พวกเราเดินกันไปเลย นี่ทางเดิน โอ้โห หิมะล้วนๆ อุ้ย นี่ครับ ทีมงานที่ประเทศญี่ปุ่น รอต้อนรับเราอยู่ เห็นไหม อืม วันนี้มีเปิดเพลงด้วยฮะ Morning, hi. โอ้ Morning.
Ah, okay. We have extra. Oh yeah, no, no,
อันนั้นจะเป็นสกูบ้าที่เขาไว้ safety ให้นะ แล้วก็วันนี้เป็นเพื่อนของเพื่อน ที่เป็นตากล้องวิดีโอ ท่านนั้นก็จะเป็นตากล้องภาพนิ่งครับ ก็จะมีบริการ พอดีเพื่อนผมเป็นนักกีฬาฟรีไดฟ์ประเทศไทยนะ อืม ก็จะรู้จักกับฟรีไดฟ์เกือบหลายประเทศอะไรประมาณนี้
เอ้ย
ไปครับพวกเราเตรียมเอาของลงกันเรียบร้อย ด้านล่าง โอ้
And then
กำลังบีบกันก่อนลง
เข้าใจไหมก็คือดำเสร็จก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ปุ๊บเลย ก็ ก็เขาบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไป
野口さん、あの黒い。
แต่ว่ามุมแรกอะ
หนูดีก่อนให้หนูดีลงก่อน ก็ตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะลงกันแล้ว ครับ เนี่ยอุปกรณ์ นี่ครับ
อันนี้อยากไปเป็นแมวน้ำแบบอาจจะยังฝึกน้ำได้อย่าเพิ่งตาม อันนั้นค่ะ รออีกแล้ว
แสดงว่าหนูดีไม่ค่อยหนาวแน่เลย
หนาวแต่แบบเหมือนพอมันมามันใจ
ทนได้
ต่อคิวกันลง ทีละคนทีละคนเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก พอมัน ได้ทีหนึ่งลงกันไม่ถึง สองสาม เมตรอะได้ทีหนึ่งก็ต้องขึ้น ใครอยากรู้ต้องมาลองครับใครอยากรู้ต้องมาลองว่ามันหนาวขนาดไหน
เฮ้ยพี่ชอบทำไหมเหรอ
คนญี่ปุ่นชอบทำอะไรสนุกสนุก
ทำไปแล้วเหรอ
ดู
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
พี่เอาไปไปผิงไฟก่อน เธอลงอีกปะเนี่ย
โอ
ลงไหมเนี่ย
้
Go naked. Yeah.
เวสสูตร เก้ามิล
Can I take off my pants? Naked.
Yeah?
สุดอะ
Like completely naked?
Yeah.
ตะกั่วเนี่ยไม่ต้องถามไม่รู้กี่สิบโล <laughs> ขึ้นมาก็ต้องมาผิงไฟตรงนี้
Yeah, yeah, sure, sure.
รู้มามา
ดึงกล้องไป
อันนี้คือเครื่องเครื่องปั๊มหัวใจ โอ้ เป็นไงทีมงานพร้อม เพื่อนผมกำลังถอดเสื้อดำ
I think you don't need a weight. Just go by your.
It's very salty, right?
Yeah, but still, it's just the same suit. Should be alright.
Yeah, yeah, yeah.
มันต้องถ่วงต้องต้องถ่วงด้วยเหรอ
หวงแว่นอยู่ไหนวะ
Hold on. I, I dive first. Boss, I dive first.
โอเค
After like five seconds, you can come.
เคยใช้ตอนอุ่น
อ่ะ
อุ้ย ลงไปแล้ว สนุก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 
ได้ไหมลองดู
ร้อน
ดีเลย
ร้อนไหมครับครูบอส
โอ้โหนี่ไงตรงเนี้ยร้อน
อ่ะพวกเรากำลังจะกลับกันแล้วเพราะว่า เขาไม่ดำกันนานนะเพราะมันหนาว
มาดูมุ้ง
เพราะน้ำน้ำมันหนาวมาก Ice diving
อ่าโอเค we gonna go Oliver we gonna go see you ฟังเรา
Bye bye.
บาย
Drive.
Uh, see you later soon.
ร่วง ก็ปิดทริป Ice Diving เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ ชิเลอะไรนะชิเลโตโกะ ที่ซัปเปาโลญี่ปุ่นนะ ก็เดี๋ยวเผื่อใครสนใจ ที่จะมาดำอะไร adventure แบบ โหดๆแบบนี้เดี๋ยวผม ขึ้นลิงก์ไว้ท้ายคลิปว่าติดต่อ เพจอะไร เจ้าของเพจเป็นเพื่อนผมเองเป็นนักดำน้ำนักกีฬาไทยอะ ดำร้อยเมตร เป็น freediving โอเคแล้วเดี๋ยว หนาวพูดไม่ค่อยออก แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิป บ่อยๆแล้ว หลังจากหายไปนาน นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ freediving กลับมาแล้วเจอกัน